นาสกาเรนะธรรมะภิปูชยามีย er in ิมนาสกาเรนะสังฆอภิปูชยามีปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายายะเทวานังป <ele> ิย <pronunciation> ต <though> ังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสวุวรรณโนมรนังสุขังอระหังสุขตโตนมะโมะพุทธายะชะยาสนากาตาโพธธาเชตวามารังสวานังจตุสาจสา สังเยปิเวสุนราสภาตานางการโยโบตตาหันทเวสตินายกาสเพปเตนติตามายหังมาตเกเตโมเนสราสิเสปเตนติตโตไมหังโกต สัพพคุณากคโรหะตาเยเมอนุรุตโทสารรโพโทจะทางคิเนโกนันโยเปนติภาคาสเมงโมคานลาโนจวามเกนาคิเนสวันเดมัยหังอาสูงอานันทราอุโรกา สโพจะมหานาโมอุปาสงรามโสตะเกเกสารเตเนตทภาการสเมสุริโยวะปภังกโรรนเสเนโดสิริสามปานโนซอิโตโมนิโงทาวคุมารกาสะโพเทโรมาเห เตวัะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปะเตธาสิกุนากรโอปโนอังโหรมาโรจะอุปาเรนันเทเสวะเดเทระปัจไิเมชาตานาราเตติรกรรมมาเสสาเสติมหาเท

kang acar kang bacato asiwa ne anggolemala kang kantabo araparetan jata na tya sotakang akase ignored sang yuta Sapakkararang ta kataawa tapitan diancatapaca topat awa ase sawwiayayan Tu

โคริสาสภาเอเจวามัโตสโขโตโสราโคชินานุภาเวนะชิตุปาทาวธธามานุภาเวนะชิตาริสังโคสังภานุภาเวนะชิตาตารายอสั ปาลิโตจาราเมชนาปัญชเรเอยะาวาริวหาปูลาปริปูเรนติสาคหลังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังอุปกะปติ ที่ตังปฏิตังตุยหังทิปเมวะสมิจจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนละโสยถามณิโชติละโสยถาอเตย ຍິນໂວຈາທາຣຸອທັມມະວະທັນຕິ โตสัพพัังฆารังรักขติสัพพเทวะวัสสาสัพพภูธานุภาเวนัสัทธาตุอธิภวันตุเตภวตุสัพพังารังรักข สัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาสุติภวัตุเตภวตุสัพพมังคารันราคันสัพพเทวตาส